E01 นะครับก็เป็นอะไรที่เราเห็นที่มอเตอร์โชว์แล้วนะครับวันนี้ได้มาสัมผัสของจริง ถือว่าเป็นครั้งแรกประเทศไทยนะครับที่จัดรถจักรยานไฟฟ้าจำนวนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของเราเลย ซึ่งทางสื่อมวลชนเนี่ยก็ได้ให้feedback ข้อมูลในการขับขี่ เพื่อเราจะนำไปพัฒนารถที่จะนำเข้าสู่ตลาดในอนาคตต่อไปครับ
การออกแบบตลอดทั้งคัน ถือว่าเป็นการดีไซน์สำหรับอนาคตอย่างแท้จริง ต้องบอกว่านี่คือรถต้นแบบของเขานะ เป็นรถแนวคิดของเขา ถือว่าเป็น prototype ที่ขี่ได้จริง
ความรู้สึกแรกคือมันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากครับ เงียบแทบจะไม่มีเสียงอะไรเลย
สัมผัสแรกที่ผมได้ลองเจ้ารถคันนี้เนี่ยคือมันเป็นรถแบบพรีเมียมสกูตเตอร์นะครับที่ เรียกได้ว่าเกินความคาดหมายครับเพราะช่วงล่างของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลที่สูงมากๆนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักที่ 158 กิโลกรัมแต่การทรงตัวของเขาเนี่ยทำได้ดีเยี่ยมมากๆจุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยค่อนข้างต่ำมากๆเลย
ความประทับใจของผมเลยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยครับประทับใจมากโอ้โหมันเร่งได้ดี แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยไม่มีแกว่งไม่มีย้วยเลยครับหนึบแน่นมากๆ อันนี้ชอบมากๆครับ
เรื่องของการเดินคันเร่งเนี่ยก็เป็นอีกฟังก์ชันที่เราได้ power mode มาใช้ ซึ่งมันน่าจะเป็นอนาคตในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะ2ล้อของเรา
Handling ของ e01 มันให้ handling ที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ เป็นลักษณะของสกูตเตอร์ที่ขี่สบายมากๆครับ การวางเท้า ตำแหน่งนั่ง การยื่นมือจับแฮนด์เนี่ย แล้วก็การเลี้ยวพลิกต่างๆเนี่ย มันให้ความรู้สึกที่comfort มากๆครับ สบายจริงๆครับผม ชอบมาก
จุดหนึ่งที่ชอบเลยก็คือโหมดถอยหลังรถมันถอยให้เราในความเร็ว 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราไม่ต้องใช้กำลังขาถอยหลังเลย
E01 ตอบสนองได้อย่างดีนะฮะทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกสนานมาก รวมถึงในการขึ้นเนินชันเนี่ยกำลังจากมอเตอร์สามารถส่งให้เราทะยานขึ้นไปบนเนินได้อย่างง่ายดาย E01 ตอบสนองการขับขี่ได้เต็มร้อยจริงๆครับ
ประทับใจในเรื่องของระบบ Engine Brake ครับ เวลาที่เรายกคันเร่งนะฮะ สร้างความอุ่นใจในการขับขี่มีการ recharge ด้วยตัวนี้น่าจะเป็นปรากฏการณ์แรกของรถไฟฟ้าก็ว่าได้นะครับ
สำหรับเรื่องของการชาร์จไฟ Quick Charge เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงจะได้ความจุแบตเตอรี่ 0-90% เพราะฉะนั้นปริมาณแบตเตอรี่ขนาดนี้นะครับใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยโอ้โหสบายมาก
สำหรับใครนะครับที่กำลังติดตามโปรเจกต์ E01 นะครับจากทาง Yamaha ผมรับรองได้เลยนะครับว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับทั้ง feeling การบำรุงรักษานะครับการดูแลต่างๆจากทาง Yamaha เนี่ยครบครันแน่นอนได้มาตรฐานมีคุณภาพครับ